เปิด 5 นางร้ายพลิกแจ้งเกิดเป็นนางเอก 1. สาวหน้าสวยเบลล่ารานี ที่เธอนั้นร้ายมาจากบทเมทาวีในละครเรื่องรอยมารทำให้คนดูไม่ชอบกันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่พอได้พลิกมาเล่นเป็นนางเอกกันบ้าง ยิ่งมาปังสุดๆกับบทบาทนางสาวศรีสยาม ในละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ 2. ตัวแม่เลยสำหรับคนนี้ สาวพลอยที่แรกเริ่มมาจากแสดงบทร้าย อย่างในเรื่องรอยเล่ห์เสน่ห์ร้าย ที่ทำเอาคนดูอินกับความร้ายกาจของเธอมาแล้ว และเมื่อได้เปลี่ยนบทบาทมาเล่นบทนางเอก ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังกับฝีมือของตัวแม่อย่างพลอย 3. มินพิชยา นางเอกตัวท็อปของวิกหมอชิต ที่เธอนั้นแจ้งเกิดมาจากละครจักรวงวงอย่างปลาบู่ทองในบทของเอื้อยอ้าย ซึ่งบทของอ้ายเป็นบทบาทที่ร้ายมาก โดยเรื่องที่ทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางคือรักในม่านเมฆ 4. เป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการอย่างยาวนานตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน หลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่า สาวขวัญเคยเล่นบทร้ายด้วยเหรอ ในเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้ว ภาค 2 กับบทซาเนีย คู่ปรับนางเอกปูปรยาในเรื่อง หลังจากนั้นก็กลายมาเป็นนางเอกเต็มตัวของช่อง 5. สำหรับชิปปี้ซิริน นั้นเคยรับบทร้ายมาจาก The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ การที่จะมาฮอตสุดๆ จากบทนางเอกเรื่องศึกแค้นแสนรัก หรือที่หลายคนคุ้นชื่อหทัยรัตน์ซึ่งเป็นการพลิกบทบาทจากบทร้ายมาเป็นคุณหมอ ผู้หญิงเพรียบพร้อม